เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet อีกเช่นเคยก็วันนี้นั่นมาอยู่กับ Mobile Suit Gundam Battle Operation สอง นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การเล่น หนึ่งร้อยสิบ ชั่วโมงของผมนะว่าเจ้า Mobile Suit Gundam Battle Operation สอง เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่หรือคนที่ยังไม่เคยเล่นและคิดอยากจะเล่นเนี่ยประสบการณ์เป็นยังไงฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับผม อ่ารูปแบบของเกมนะผมคือจะเป็นเกมแนวกาชา Battle Simulator ครับผมก็คือก็คือการที่เราจะกดหุ่นจากตู้กาชาผม เพื่อที่จะเอาหุ่นจากตู้กาชาเนี่ยไปลงสนามสู้กับเหล่า player คนอื่นนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งให้คุณผู้ชมเลือกก็คือจะเอาเงินจากการเล่นเนี่ยไปซื้อหุ่นที่เราอยากจะเล่นมาแล้วก็เอามาลงสนามได้เหมือนกันครับผม แต่ทีนี้ บางตัวเนี่ยมันจะไม่มีให้ซื้อนะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องสุ่มกาชาเดียวซึ่งถ้าเป็นหุ่นตัวละครสี่ดาวเนี่ยเออตระกูลเหล่านี้ฮะมันเป็นหุ่นสี่ดาวที่ไม่สามารถซื้อได้ผมได้จากการสุ่มกาชาเท่านั้นทีนี้ก็ลองพิจารณาดูนะฮะว่าเหรียญคุณพอที่จะสุ่มเพื่อจะหาหุ่นตัวนี้หรือเปล่านะแต่ผมแนะนำว่าให้เปิดไปเรื่อยครับอย่าไปซีเรียสกับมันเชื่อผมเล่นไปเรื่อยอย่าไปซีเรียสว่าเอ้ยต้องเล่นหุ่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มัน <laughs> ไม่ออกครับเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ออกให้เอง <laughs> อ่ะ เรื่องระบบของ gameplay เนี่ยฮะคือหุ่นจะมีอยู่ทั้งหมดสามสีครับผมแล้วก็จะแบ่งเป็นคอสด้วยเหมือนกันอ่าเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องสีของหุ่นก่อนครับสีของหุ่นจะแบ่งเป็นสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสามสีนะฮะและสี ฟ้าชนะสีแดง สีแดงชนะสีเหลือง สีเหลืองชนะสีฟ้าอ่ะฮะ มันมีชนะทางแพ้ทางกันหมดครับผม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของแต่ละบุคคลที่เล่นหุ่นสีนั้นๆครับผมว่า เออ จะทำประโยชน์ให้ทีมได้มากแค่ไหนนะฮะ หน้าที่ก็ไม่ได้ตายตัวผมว่าหุ่นแดงต้องไปฆ่าหุ่นเหลืองตลอด หุ่นฟ้าก็ไปฆ่าหุ่นเหลืองได้เหมือนกัน แต่แค่ว่าต้องใช้ความพยายามนิดนึง และ cost ของหุ่นก็จะเป็นตัวบ่งชี้ครับว่า เออ ในห้องนั้นๆเนี่ยเราสามารถเล่นได้หรือเปล่านะฮะ อย่างเช่นว่าห้องนี้มัน cost เจ็ดร้อย เราก็ต้องเอาหุ่นที่มี cost เจ็ดร้อย หรือต่ำกว่านิดหน่อย ต่ำสุดได้เท่าไหร่ เล่นได้มากสุดเท่าไหร่ครับผม อ่า ในแต่ละห้องนะฮะ อย่างเช่นว่า map ซึ่ง map เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองภูมิภาคด้วยกัน map ภูมิภาคแรกก็คือบนพื้นโลก กับอีกภูมิภาคหนึ่งก็คือบนอวกาศผม อ่า อย่างเช่นว่าถ้าเราเล่น ห้องเจ็ดร้อยบนภาคพื้น ก็ต้องเอาหุ่นที่มีคอสเจ็ดร้อยไปเล่นนะฮะ แล้วพอถัดไปจากนั้นอีกสองชั่วโมง ซึ่งไอ้ค่าคอสของหุ่นเนี่ยมันจะรีทุกๆสองชั่วโมงไง พอถัดไปอีกสองชั่วโมงปุ๊บ มันก็จะ reset ใหม่ฮะว่าห้องภาคพื้นเนี่ยมันจะ cost เท่าไหร่ มันจะสุ่มครับผม อ่า บางทีแบบ จากเจ็ดร้อยอยู่ดีสุ่มไปเป็นสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยเงี้ย เออ ต่อผู้เล่นก็ต้องคอยที่จะเปลี่ยนหุ่นเพื่อที่จะไปเล่นคอร์สนั้นๆนะฮะ อ่า มันไม่ได้ว่าจะตายตัวตลอด ต้องเล่นเฉพาะคอร์สเจ็ดร้อยเดียว มันต้องเล่นคอร์สอื่นเพื่อที่จะให้มีห้องเล่นด้วย <laughs> เออ ส่วนของเรื่องของ gameplay ก็ไม่ได้พูดถึงครับ สไตล์กันดั้มคือสู้กันโดดเดือดแน่นอนฮะ แต่เกมนี้จะพึ่งความเป็นทีมมากกว่า ส่วนใหญ่อะกันดั้มก็จะเป็นพวกหนึ่ง วี เอส หนึ่ง หรือสอง วี เอส สองครับผม หรือเป็นแบบแนว Turn Based ซะส่วนใหญ่นะฮะ แต่รอบนี้มาเป็นแบบ Simulator ครับผมก็คือค่อนข้างจะอิงความสมจริงนิดนึง คือต้องเป็นทีมเวิร์กจริงๆนะฮะ คือใช้จำนวนเขาว่า เน้นโถมครับผม โถมให้ชนะฮะ <laughs> โถมแพ้คือเกมนี้ก็พลิกได้เลยนะฮะ เออ เพราะฉะนั้นก็พยายามเกาะติดทีมนิดนึง และส่วนที่ผมชอบสำหรับเกมนี้ก็คือสไตล์การต่อสู้ที่เป็นทีมเลยนะฮะ คือจุดเด่นของเจ้าเกมนี้เลย คือต่อให้หุ่นจะแย่แค่ไหน หรือหุ่นจะดีขนาดไหน แต่ถ้าทีมไม่พร้อมจริงๆ หรือทีมไม่เข้าขากันจริงๆเนี่ย ก็อาจจะแพ้ทีมฝั่งตรงข้ามได้นะฮะ อย่างเช่นว่าฝั่งหุ่นฝั่งเราเนี่ยเป็นหุ่นเทพทุกตัวเลย อ่า เป็นแบบซีรีส์ตัวเอกทุกทุกตัว ฝั่งตรงข้ามเป็นหุ่นซีรีส์บทพลทหารใช้กันทุกคน แต่ฝั่งนู้นเล่นกันเป็นงานหมดทุกคน ถ้าเกิดทีมเราประสานงานกันไม่ดีนี่คือ ทีมเราก็โดนเก็บแบบเทียตัวเทียตัวจนเสียรูปเกมเลยก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีฮะ คอยจับตำแหน่ง คอย support เพื่อนกันตลอด ปัญหาที่พบเจอนะฮะได้บ่อยๆสำหรับเกมนี้ก็คือปัญหาการหาห้องครับผม ซึ่งเกม Mobile Suit Gundam Battle Operation สองนะฮะเขาใช้ระบบหาห้องที่เรียกว่า พี ทู พี ก็คือเป็นระบบที่มีการแชร์เน็ตกันนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเน่าสักคนหนึ่งเนี่ยทั้งห้องก็เน่าด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> ทำใจหน่อยฮะ คือมันแก้ไม่ได้เนาะ บางคนเขาก็เน็ตดี บางคนเขาก็คือแย่จริงๆอ่ะ มันก็เลยทำให้เป็นปัญหาคาราคาซังมาพอสมควรครับผม เออ แต่นี้ผมเองก็ไปเจอมาก็หลายที่เหมือนกันนะ หลายตาเหมือนกัน ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่พบเจอกันบ่อยๆครับผมก็คือปัญหาการที่เพื่อนกดหุ่นตามใจฉันนะฮะ อันนี้จะเจอบ่อยนะ <laughs> ยิ่งเป็นหุ่นคอสูงนี่เจอบ่อยมากครับผมก็คือ เฮ้ย ฉันอยากได้หุ่นอภิหารนะเพื่อน แต่มาถึงก็กดเลยฮะ กดหุ่นอภิหารไปเลย เราเล่นกันไม่เป็นนะเรียบร้อยดี คือบางด่านเนี่ยหุ่นบางตัวก็เล่นได้บางตัวก็เล่นยาก เออ แต่นี้คือกดไปแล้วเล่นกันไม่เป็นนี่คือเรียบร้อยฮะ ทีมแพ้แน่นอนครับผมไม่ต้องสืบ <laughs> เออ ปัญหาอย่างนี้ก็พบเจอบ่อยๆนะฮะ จากการที่เล่นไปหนึ่งร้อยสิบชั่วโมงเนี่ย ก็เจอกันสักประมาณ ผมเล่นไปวันหนึ่งสักประมาณ หกเจ็ด ตาใช่ไหมผมก็เจอไปแล้ว สามสี่ ตา เออ ก็ไม่เป็นไรฮะ มันคือเรื่องปกตินะ ถ้าใครที่เป็นแฟนซีรีส์กันดั้มนะฮะ ก็เล่นเจ้า Mobile Suit Gundam Battle Operation สอง ได้นะครับผม มันทำให้หายคิดถึงได้เนาะ เพราะว่าไอ้กันดั้มที่ลง พี ซี เนี่ย แนวแอคชั่นหรือแนว simulator เนี่ย มันไม่ค่อยมีผมส่วนใหญ่ที่ลง พี ซี นะจะเป็นแบบ turn based ซะส่วนใหญ่นะฮะ ไอ้กันดั้มที่ทำมาแบบแอคชั่นเนี่ย รู้สึกว่าจะมีน้อยมั่งหรือไม่มีเลยไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่มีอยู่ภาคนึงรู้สึกว่าอะไรนะ ไอ้ New Gundam Breaker มั่งที่ทำมาแล้วมันเจ๊งอะ <laughs> เออ ผมเห็น gameplay แล้วแบบ โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์ ขอผ่านแล้วกันนะ ก็มีภาคนี่แหละที่เอามาลง พี ซี แล้วพอแก้ขัดได้บ้างสำหรับแฟนๆ สาวกกันดั้มก็อดทนกันต่อไปครับ จนกว่าเขาจะเอาภาคใหม่มาลง ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ <laughs> อ่าหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยฮะ คืออาจจะพูดพูดติดติดขัดขัดบ้างอะเนาะ ข้อมูลอาจจะตกหล่นบ้างไปนิดหน่อยครับ พอดีว่าผมเพิ่งเคยมาทำรีวิวครั้งแรก ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันนะฮะ วันนี้ผมหายค่อยขอไปก่อนฮะ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับผม ไปเลยครับ สวัสดีครับ